นี่คือรายชื่อของตัวท็อปที่ไม่ค่อยถูกกันกับหลุยส์ฟานเกาสักเท่าไหร่ โยฮันคราฟ สตอยคอฟ ริวาโด ลิเคลเม่ คาเลนเซดอฟ ลูกาโทนี่ ลูซิโอ อุลิเฮอร์เนส คานไฮลูมินิเก้ อังเคลดิมาเรีย เลโอเนล เมสซี่ จริงๆมันมีอีกหลายคนเลย แต่เดี๋ยวมันจะล้นจอซะก่อน คือในโลกของฟุตบอลน่ะมันจะมีอยู่ไม่กี่คนหรอกที่เวลาพูดชื่อขึ้นมา แล้วคนก็จะบอกว่าไอ้คนนี้มันเผด็จการ ชอบบงการ หัวแข็ง ไม่ยอมใคร มันก็คือหลุยส์ฟานเกาเนี่ยแหละ แล้วคนวงในจำนวนไม่น้อยก็มองเขาว่าเขาว่าหลงตัวเอง บ้าอำนาจ ไม่เคยฟังใคร ซึ่งถ้ามองจากภายนอกอ่ะมันจะมองแบบนั้นก็ได้นะ โดยในวันที่เขาเปิดตัวในการคุมอาแจกอายุ 39 เขาแถลงข่าวแล้วก็พูดเลยว่า คุณกำลังได้โค้ชที่ดีที่สุดในโลก เขาไม่ใช่โค้ชสายอ่อนโยน ไม่พูดคลุมเครือ ไม่ใช่คนที่เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ เพราะสิ่งที่เขาเชื่อคือระบบต้องมาก่อนคน ไม่ว่านักเตะจะเก่งแค่ไหน ถ้ามันไม่เข้าแผนก็ไม่ต้องลง เพราะเขามองว่าเกมฟุตบอลไม่ใช่เกมโชว์เดี่ยว แล้วถ้ามองอีกมุมนึง สิ่งที่ฟานเกาทำทั้งหมด มันไม่ใช่เพราะการหลงตัวเอง แต่มันอาจจะเป็นเพราะเขายอมให้ใครเกลียดก็ได้ ถ้ามันทำให้ระบบเดินไปข้างหน้า และเขาก็ไม่ได้โปรโมตตัวเอง แต่เขาปกป้องวิธีคิดของตัวเอง เขาไม่ได้อยากให้คนอื่นชื่นชม แต่เขาอยากให้คนอื่นทำตามแผน และที่สำคัญเขาไม่เคยพยายามอธิบายตัวเองให้ใครเข้าใจด้วย ซึ่งมันก็เข้าใจได้ เพราะคนแบบนี้แหละก็มักจะถูกตีตาว่าเป็นคนหลงตัวเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของโค้ชดัตช์คนหนึ่งที่เก่งและก็เกรียนพอให้เราพูดถึง ภาพจำที่เรารับรู้เกี่ยวกับฟานเกาน่ะเขาก็เป็นคนเจ้าระเบียบ และก็ชัดเจนว่าทุกคนในทีมมีอภิสิทธิ์เท่ากัน แล้วอะไรที่ทำให้เขาเป็นคนคิดแบบนี้เราต้องย้อนไปตอนที่เขาเป็นเด็กกันก่อน เขาเกิดในปี 1951 ที่อัมสเตอร์ดัม แล้วก็เป็นลูกคนสุดท้องในครอบครัวคาทอลิกที่มีลูก 9 คน ในบ้านหลังเล็กๆที่เต็มไปด้วยระเบียบ และก็ความเงียบงันแบบคนเคร่งศาสนา เขาเล่าว่าตอนเด็กถ้าใครอยากดูต่อคลิปเต็มอยู่ด้านล่าง กดไปดูได้เลย